สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ชุดตัวนี้นะครับเป็นชุดตู้ควบคุม ตู้ควบคุมวาล์วไฟฟ้านะครับ วาล์วไฟฟ้าแบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับผมระบบโซลาร์เซลล์ นะครับผมควบคุมผ่านระบบเปิดปิดผ่านมือถือนะครับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ ตู้ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าตู้ก็จะมีนะครับไฟ power นะครับเมื่อ on breaker แล้วก็มีสถานะ run นะครับ เมื่อวาล์วทำงาน หรือเปิดปิดผ่านมือถือหรือ manual ตรงนี้นะครับ manual ไฟขึ้นโชว์ การทำงานของวาล์วนะครับ ข้างใน ข้างในตู้มีอะไรบ้างนะครับ ก็มี control charge ชุดนี้นะครับ สิบสองทับยี่สิบสี่ ก็คือชาร์จได้ทั้ง สิบสอง โวลต์แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับผมมีเบรกเกอร์สองตัวตรงนี้เป็น สี่ร้อย โวลต์นะครับ ดี ซี ฮะเป็นของเปิดแบตเตอรี่ ปิดเปิดแบตเตอรี่ แล้วก็ปิดเปิดแผง นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ Wi-Fi นะครับ สวิตช์ Wi-Fi สองชุด เพราะว่าเราใช้ ควบคุมวาล์วสองตัว นะครับผมนะครับผมแล้วก็มีรีเลย์ สองชุด แล้วก็แบตเตอรี่นะครับสองลูก สิบสอง โวลต์นะครับ อนุกรมเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับผมลูกค้า จะเอาไปใช้กับวาล์ว ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับผมชุดนี้จะเป็นชุด ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับผม อ่ะฮะ โอเค เดี๋ยวจะมาสอนนะครับการ pairing นะครับ การเชื่อมต่อ ตู้กับ Wi-Fi กับมือถือนะครับผมต้องทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผมขั้นแรกนะครับ ตัวนี้ผมจะมีน็อตจะมีน็อตใส่ไว้ให้สองตัว นะครับผมมุม ซ้ายบนกับขวาล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ใส่นะเพื่อการถอดออกง่าย นะครับผมขั้นแรกก็ถอดน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับผม อ่ามาถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นฝาที่เราถอดออกมาเมื่อกี้ นะครับผม นะครับ ก็จะเจอเป็นสวิตช์ Wi-Fi สองตัวตรงนี้นะครับ อ่าก่อนที่เราจะไปเชื่อมต่อนะครับ ผมเชื่อมต่อตู้กับแอปกับมือถือนะครับ เราต้องทำการโหลดนะครับ อ่าให้เข้าไปโหลดนะครับ โหลดแอปที่ชื่อว่าแอป eWeLink นะครับในสมาร์ทโฟน นะครับ มีให้โหลดทั้ง อ่า Android นะครับ และ iOS นะครับผม เราจะเข้าไปที่ Play Store ก่อนนะครับ พิมพ์คำว่า eWeLink นะครับ eWeLink Smart Home นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ติดตั้ง นะครับ ก็ทำการติดตั้งลงเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ผมติดตั้งลงเรียบร้อยแล้ว ในเครื่องก็จะมีแล้ว นะครับผม ก็เข้าไปที่ตัวแอปนะครับ นี่ หน้าตา ตัวแอปก็จะประมาณนี้สำหรับใครที่เพิ่งโหลดลงมานะฮะหน้าหน้าตาของแอปก็จะโล่งๆยังไม่มีอะไรก็ก็ทำการ สมัครนะครับ ลงอีเมลลงเบอร์โทรนะครับ เหมือนว่า อ่า sign in เหมือนเหมือนอ่า Facebook Line ทั่วไปนะครับ ลง ให้เรียบร้อยนะครับ ลงรหัสลงอะไรเรียบร้อย ก็จะเปิดนะเปิดมาสำหรับใครที่ยังไม่ add อุปกรณ์นะ นะครับผมหน้าตาก็จะโล่งๆเปล่าๆไม่มีอะไรนะครับผมแต่แต่เครื่องนี้ ได้ทำ add อุปกรณ์ไปได้หลายตัวนะครับผมอันนี้เราก็จะมาสอนการ add อุปกรณ์นะครับ เชื่อมต่อเข้าไปในแอป ขั้นแรกนะครับผมเปิดเข้ามาของของของ ของลูกค้าหรือของทุกคนนะครับที่ที่ยังไม่ได้ add อุปกรณ์ก็โล่งๆ อ่าเราก็จะ on breaker ตรงนี้ขึ้นก่อนนะครับไอ on breaker ตัวใหญ่นี้ขึ้นก่อนนะครับผม on แล้วนะครับ ก็จะมีไฟเข้ามา โชว์นะครับเป็น ยี่สิบห้าจุดเจ็ด โวลต์นะครับผม อ่าตัวอุปกรณ์ก็จะมีไฟกระพริบนะครับ ไฟกระพริบขึ้นมานะครับผมเราก็จะไปที่แอป อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่ามือถือเราต้องทำการ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านของเราก่อน หรือเป็นไอ้ สองจุดสี่ จี นะครับชื่ออ่าใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ จี นะครับผม ห้า จี ใช้ไม่ได้นะ โดยทั่วไปก็ใช้ สองจุดสี่ จี อ่าเข้าไปที่ตั้งค่า เชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อน Wi-Fi อันนี้ผมจะใช้เป็นเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวบนนี้ในการเชื่อมต่อ อ่าเป็นเราเตอร์ใส่ซิมนะครับ เชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ อ่ากดออกก็เข้าไปที่แอปเหมือนเดิมนะครับแอป eWeLink นะครับผม ตอนนี้เขาก็พริบหนึ่ง สอง สามดับหนึ่ง สอง สามดับเห็นไหม นะครับผม อ่า แล้วก็ไปที่การ กดหมายเลขบวกนะครับผม ก็จะขึ้นมามีหน้าจอประมาณนี้จับคู่อย่างรวดเร็วนะครับสแกน คิว อาร์ Code การจับคู่ด้วยเสียงนะครับพวกนี้ไม่ต้องสนใจ นะครับผมพวกนี้ไม่ต้องสนใจเราจะไปกดตรงนี้นะครับโหมดความเข้าใจ โหมดความเข้ากันได้ของอุปกรณ์นะครับ อ่ากดเข้าไป นะครับเขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับไฟกระพริบถูกต้องนะครับ ก็คือเขาเขาต้องการให้เราเนี่ยทำให้เจ้าเจ้าอุปกรณ์ตัวเนี้ย ดีไว้นะครับให้มันกระพริบถี่ๆกันแบบนี้ วิธีการกดให้มันถี่ๆนะครับก็จะกดอ่าสองแบบสองครั้งด้วยกันนะครับผม อาจจะมีปุ่มสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างไฟนี่นะ นะครับ ครั้งแรกกดประมาณ ห้าถึงเจ็ด วินะครับ แล้วค่อยปล่อย อ่า กดให้เขากระพริบถี่ๆแบบนี้ครับผม อ่าปล่อยนะครับ พอกระพริบถี่ๆแล้วปล่อยเราก็จะมา เห็นไหมครับไฟกระพริบถูกต้องเราติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ นะครับผมกดถัดไป อ่าชื่อ Wi-Fi รหัส Wi-Fi ของเราถูกต้องนะครับ กดถัดไป แล้วเขาก็จะทำงานค้นหาอุปกรณ์รอบข้างนะครับผม ให้เขาค้นหาก่อน เจอแล้วนะครับผมกดเข้าไปนะครับ แตะเข้าไป แล้วเขาก็จะค้นหาหรือเชื่อมต่อนะครับผม ทีละตัวนะนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวทำตัวนี้เสร็จก่อน ตัวแรกนี้เสร็จก่อนนะครับผม แล้วค่อยทำตัวที่สองเราสักครู่นะครับผมอ่าเรียบร้อยครับ ตอนนี้อุปกรณ์เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ สถานะเมื่อกี้ไฟขึ้นกระพริบถี่ๆนะครับ ตอนนี้ขึ้นค้างแล้วนะครับอ่าเรียบร้อยนะเขาจะบอกว่าการการเพิ่มอุปกรณ์สำเร็จนะครับ แตะที่ตรงนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับผมเราก็แตะที่กากบาทนะครับ มุมขวาอ่าเราก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้สมมติอันนี้ผมจะตั้งเป็นโซนหนึ่งนะครับผมโซนเรียบร้อยนะครับ กดเสร็จสิ้น แล้วก็เสร็จสิ้นอีกครั้งหนึ่งอ่าขึ้นมาแล้วครับโซนหนึ่งนี่ครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เราเพิ่ม กดเข้าไปหน้าตาสวิตช์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าลองกดดูนะครับพอเปิดปั๊บถ้าไฟตรงนี้ติดนะครับข้างรีเลย์ตรงนี้ติดแสดงว่าเขาทำงานแล้วนะครับผมปิด เปิดนะครับ ไปดูหน้าตู้กัน หน้าตู้ก็อย่าลืมบิดไปทาง auto นะครับ ถ้าจะใช้กรณีใช้สมาร์ทโฟนนะ เชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนนะครับเปิด ปิด เปิด เรียบร้อยครับ โซนที่หนึ่งต่อไปเราไป add อุปกรณ์โซนที่สองกันนะครับทำเหมือนเดิมเลยทำเหมือนครั้งแรกเลยนะครับ เหมือนเดิมก็คือกดออกก่อน ไปที่บวกนะครับผม แล้วเลื่อนขึ้นนะ โหมดความเข้ากันได้ของอุปกรณ์ แตะเข้าไปนะครับผม ตัวที่สองเหมือนกันครับ เห็นตัวนี้ไหมครับ เห็นไหมจะมีไฟ เออจะมีสวิตช์อยู่ข้างล่างไฟกระพริบนะครับผมตัวนี้เขากระพริบไม่ใช่สามครั้งนะ มันจะมีมีกระพริบสองแบบก็คือสามครั้งหยุดสามครั้งหยุดแล้วก็กระพริบช้าๆติด แบบนี้แล้วน่าน่าจะกดสองครั้ง ก็คือแช่ครั้งหนึ่งก่อนให้เขากระพริบสามครั้งหยุดก่อนหนึ่งสองสามอ่าปล่อยมือ อีกครั้งหนึ่งแตะไปเลยยาวๆ อ่าเรียบร้อยครับ ตัวนี้เขากระพริบถี่ๆแล้ว เหมือนเดิม กลับมาที่สมาร์ทโฟนของเรากดไปที่ไฟกระพริบถูกต้องนะครับ กดถัดไปนะครับ ดูชื่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็รหัส ถูกต้องกดถัดไปรอเหมือนเดิมครับผมให้เขา pairing โอเคเจอแล้วกด คำว่า iTeach นะ อ่าชื่อเขา รอสักครู่เหมือนเดิมครับแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เขาบอกล้มเหลวในการจับคู่นะครับ ทำใหม่อีกครั้ง อ้าว กดผิดนะครับผมไปดูล็อกหน้าจอ ก็คือมีบางครั้งนะครับอาจจะจะจับจับคู่ไม่ได้ก็ต้องไปทำ เริ่มใหม่เหมือนเดิมครับ อีกครั้งสองครั้งก็ทำได้นะครับ เรียบร้อยครับ แตะที่กากบาทข้างๆมุมขวานี่นะข้างหลังมุมขวา แล้วก็เปลี่ยนเมื่อกี้โซนหนึ่งไปแล้วเราก็ใช้ชื่อเป็นโซนสองแล้วกันนะครับผม โซนสอง อ่ะเรียบร้อยกดเสร็จสิ้น เสร็จสิ้นนะครับอ่าตอนนี้เราก็ add อุปกรณ์เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ โซนหนึ่งนี่โซนสองอยู่นี่นะครับผม เปิดนะครับผมดูไฟข้างๆรีเลย์นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหม ปิดนะครับเขาก็จะดับมามาดูหน้าตู้กัน นะครับผมอย่าลืมเบ็ดสวิตช์ไปทาง auto นะครับกรณีใช้มือถือ กดเปิดนะครับ ไฟติดกดปิดไฟดับนะครับ อ่าตอนนี้เราไม่มีโหลดเนาะ วาล์วไฟฟ้าเราไม่มีวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใช้เป็นมัลติมิเตอร์นะครับ ในการ test ครับผมเราใช้มัลติมิเตอร์ในการ test โหลดนะครับผมตอนนี้ ยังไม่ได้เปิดมือถือนะไฟอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ โวลต์นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปเปิดโซนสองนะครับ ตรงนี้นะปิด เปิด เปิดนะครับสังเกตมีไฟติดนะครับ test ไฟมาที่ยี่สิบห้าโวลต์นะครับ ยี่สิบห้า จับมือเดียวนะ ไม่ต่อก้ามปูไว้ โอเค อ่า ต่อไปไปที่โซนหนึ่งนะครับ โซนหนึ่ง โซนหนึ่ง ตอนนี้ โซนหนึ่งก็คือศูนย์โวลต์นะครับ อืม on ไปที่มือถือนะ on ปั๊บ โซนหนึ่ง โอเค นะครับ ยี่สิบห้าโวลต์นะครับ โอเค ใช้ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม อาการเชื่อมต่อแบตเตอรี่นะครับ อ่า ลืม ลืมบอกนะ การเชื่อมต่อสายนะครับผม สายจะมี ช่องต่ออะไรบ้างนะครับ ช่องหนึ่ง สองคือบวกลบนะครับ ช่องแบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้าบวกช่องนี้ ลบช่องนี้แบตเตอรี่ แล้วก็แผงนะครับผม แผงก็คือช่องบวกช่องนี้ ช่องลบช่องนี้นะครับ บวกลบนะครับ นี่คือต่อมาจากแผง สี่สิบ วัตต์นะครับผม แล้วก็จะมีไปต่อไปหาวาล์วนะครับ วาล์วไฟฟ้า ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี คือบวก ตรงนี้ ลบตรงนี้ บวกนี้ ลบตรงนี้ สองโซนด้วยกันครับผม ประมาณนี้ครับ หลักๆ ง่ายๆนะครับผม อ่า เมื่อเชื่อมต่อแบตเตอรี่ เชื่อมต่อแผงเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้ on breaker แบตเตอรี่ขึ้นก่อนนะครับผม เพื่อให้ control chart ได้อ่านว่ากำลังใช้แบตเตอรี่ อ่า กี่โวลต์อยู่ตอนนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็มาเปิด เบรกเกอร์ของแผงนะครับ อ่า ตอนนี้เราไม่ได้ต่อแผงเนาะ นะครับ กรณีจะใช้ manual นะครับ ผมบิดไปทาง manual ได้เลย นะครับ ปิดนะครับ แต่ถ้าเราปิดอย่างเงี้ย เราจะใช้มือถือไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรา บิดสวิตช์ไป off ไว้นะครับ off สวิตช์ไว้ ต้อง auto นะครับ บิดไปทาง auto นะครับ แล้วค่อยเปิด มือถือแบบนี้นะครับผม โอเค เปิดโซนสอง เปิดโซนหนึ่ง นะครับ ปิดนะครับ ปิดนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็จบการรีวิวชุดตู้ควบคุมวาล์วไฟฟ้า ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะสำหรับงานโซลาร์เซลล์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สั่งผ่านมือถือนะครับผม โอเค สวัสดีครับ